เนี่ยนะติบนะโจกออกมาไปแล้ว
อืม
ฮะ
นะ
สบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง สวัสดีช่วงเที่ยง กินข้าว
ผักแว่นแกงหน่อไม้ท่านผู้ชม
กินข้าวเที่ยง อิหยังอะนะฮึ
เฮ็ดปูอ่ะพี่น้อง
พี่น้องจ๋าขนาดมาอยู่ในเมืองยังได้กินแกงเห็ดปวก
อ้าว แม่มันนี่แกงยังให้กินอันนี้
แกงเห็ดปวก แกงหน่อไม้ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลแขวงสะหวันนะเขต ติดกับชายแดน มุกดาหารพี่น้องจ๋า
ทำแม่แซ่บบ่
กับข้าวเที่ยงมื้อนี้ก็
กินข้าวแล้วพี่น้อง
กินข้าวน้ำเฮานะพี่น้อง
อาหารบ้านนอกบ้านนาเอามาจากบ้านพี่น้องบ่มีเอาขึ้นมาเมื่อเช้านี้
ขอบคุณบ่าวหมีนะที่หอบหอบมาให้กิน
แกงหน่อไม้ แกงเห็ดปวก สังเกตพี่น้องเดี๋ยวบ่มีซูมเข้าใกล้ อันนี้แกงเห็ดปวกมีแต่ดอกใหญ่เบ้อเร่อ เป็นดอกเลยแบบบ่ผ่าเลยอะ ยำกรุบกรุบกรุบ
ไม่พวกออกตัวเท่าไหร่
อันนี้คือแกงหน่อไม้ แกงมาแต่บ้าน กินกับผักแว่น
แซ่บว่ะแซ่บแซ่บกว่าพออีหลานซื้อมาเมื่อนั้นอีกแกงใหม่
โอ้ยสร้างเว้าเนาะ
อืม
ซื้อกับเฮ็ดเองเนี่ยบ่คือเฮ็ดเอง
อันพี่น้องว่าทำไมเอ้ยว่าฉันตักเต้นนะไทยกินมาแล้วว่าเขาใส่ยาขยะ
อืมบ่
แต่ว่าบ้านเฮาบ่มีพี่น้อง
บ่มีบ้านเราบ่เคยฉีดยาดอก มีแต่ตั๊กแตนธรรมชาติตามป่า เมื่อก่อนน่ะเวลา อั่น ลกกล้าขอนน่ะนะ ใกล้สิแล้วน่ะ ตั๊กแตนมันไปโฮมกันยั่วยั่ว
อืม
พากันไปโกยไปเก็บมาคั่ว
แล้วเอามันมาใส่ยาก่อนเนาะ
เร็วเร็วรีบกิน
อืม
เดี๋ยวพยาบาลมา
อืมหนูไม่กินเหรอลูก
ไม่กิน
อืม
ไม่กิน
หมอมากันชวนหมอกินข้าวพอดีอ่ะ
อืม
เดี๋ยวหมอมาเห็นเพิ่น อ้า ได้เห็ดปวกมาแต่ไสกินนำแหน่ เพราะว่า บ่ได้กินมาหลายปีแล้ว <laughs> ช่วงนี้เห็ดมันก็เริ่มหญ้าออกแล้วพี่น้องยังออกอยู่ แต่ว่าเห็ดทั่วไป เห็ดปวกก็โดนโดนเทื่อจั่งได้กิน
แจงข่าวเศร้าคอหวยบ่ได้ดอกเด้องวดต่อไปนะ
ใกล้สิฮอด
อีเอี่ยมมันลงสนเนาะ
วันที่หนึ่งใกล้สิสิ้นเดือนแล้ว
บ่มีห่อมาให้กิน
มีก็สิเป็นแกงหน่อไม้ตั้งหลายถุง
ความไกลอ่ะ
กินได้หลายมื้อ
แปดสิบกิโลพี่น้อง
และ
ประมาณแปดสิบกิโลเนี่ย
หมายถึงแกงหน่อไม้แม่นบ่
ห่อมาเมื่อเช้านี่น่ะ
หมายถึงเส้นทาง
อืม
ไกลโพดโพ
อืมนั่งจนมึนก้นเบิดเนาะ
หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้มก็หลายอยู่ หน่อไม้ต้ม แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้เขาเจ้าเฮ็ดมาให้หลายถุง แช่ตู้เย็นไว้กินหลายมื้อ
อืม
แช่บัดทีนี้บ่มีหม้ออุ่น <laughs> ก็สิกินแบบเย็นเย็นหั้นแหละ
พี่น้อง เอฟ ซี แถวเมืองไกลซ้อนน่ะมาเอาหน่อไม้ไปอุ่นให้อยู่เด้อ
อืม
ผมจะเบิ่งข่อยอยู่
เจ้าบ่เบิ่งเออก็ย่านก็จะขาดน้ำ
มันมีคนทักข้อยอยู่เดะ ข้อยใส่ผ้าปิดปาก เพิ่นย่างมาเพิ่นผ่านตัดหน้า เอ้า แม่นบ่มีบ่ เพิ่นก็ย่างไปเลย เพิ่นก็หันหน้า
เอ้า
หันหลังอันแนมนำหลังอีกเลย ข้อยก็หันไปเบิ่ง
นางก็ตอบว่าหมีไหนวะนางว่าแว่นไกลเพิ่มจังเลยบอก
หึ
ไกลโพดบอก
อืม
อยากให้เห็นกับทางเวลาเล่าพักแว่นนี่นะอย่าพามาเดอะมอเอ้ยให้แสดงซะก่อน
หลายคนหลายคนก็สิมักกินผักแว่นพี่น้องจ๋า
อืม
กับแกงหน่อไม้
แกงสมัยสปูเนามันละแซ่บแซ่บแม่มินนี่ลำนางไปทะเลสนักแหละจักเป็นยางอึกกระทึกเนาะ
น้ำก็แห้งปลาบ่
แล้วแล้วก็กินนำกัน
หืม
บ่แล้วก็กินนำกัน
เฒ่าแม่เพิ่นก็กินนั่งกินตั๊กแตนทอดตั๊กแตนคั่ว
อืมสองหนึ่งแล้วก็กินบ่เบิด
ถ้าแม่ว่าบ่แล้วก็กินนำกันรอหน้ากันละ
กินบ่เบิดดอกโพดอะไรเนาะพี่เนาะ
อ้าว
บ่าวบอยนี่กินกิโลกะผักแว่นสิเบิดเป็นถุงล่ะ
สิบ่ได้กินแท้
อืม
มันอร่อยนะมันของกระตุกปอกๆอยู่
กินปั้นกล้วยกินหญ้าเนาะพี่เนาะ
เอา
หืม เดี๋ยวพี่น้องทำไมมาบ่อยๆสำกล้วยกินหญ้าค่ะ
ม่วนใจม่วนใจผักแว่น
แกงเห็ดปวกใส่อืม ใบมะขามอ่อน
บ่มีส้ม
อืม
แกงเห็ดมันต้องใส่ยอดผักติ้ว
ปกติก็บ่ลงไปเอา
ผักอีตู่เนาะ แซ่บแซ่บ ใส่ส้มผักติ้ว
อืมคนน่ะจังได้ครึ่งกิโลพี่น้องเอ้ย เฮ็ดปวก
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แกงเห็ดปวก นี่
อืม
สดดอกใหญ่ยำปั๊วปั๊ว
อืม
มันบ่
แกงเห็ดปวกบ้านเรา
อืมมันไม่ใช่
อ๋อ นี่ดอกใหญ่โพดโพ เห็ดปวกผู้ดีแซ่บส่ำนี่มันบ่ทันบาน
เดี๋ยวเวลานั้นอันพยาบาลมาคนไข้คนใดไป
เจ้าที่เหรอเฮ้ย
หนังกัน โอ้ เข้มอยู่ไหม อืม
อย่าเผามาเด้อจ้า
คุณหมอบอกว่าน่ะสองทุ่มยังไม่ได้กินข้าว
อืม
คุณหมอว่ากินข้าวกินน้ำได้แต่บ่มีแห้งเบิ่งอันคนไข้ได้ค่ะวะ บอก
บ่าวมีก็มานอนให้พ่อแม่เฝ้าพี่น้อง ฟังคักๆฟังบ่ผิดดอก บ่าวมีมานอนให้เฒ่าแม่เฝ้า
นอนบ่ได้เลย
เอ้า สิเฮ็ดหยัง อยู่ในห้องไปไสก็บ่ได้ กินแล้วก็นอน
อืม
มันบ่แม่นบ้านเราเนาะ บ้านเรายังว่าไปหั้นไปนี่ ลงดำไร่ดำนา
นอนบ่กลเสียงดังสักกะไคได้พี่น้องเอ้ย ได้ยินฮอดสั่นสามผู้บ่จักมันกลนะหือ โพดโพ กินข้าวปกฝ่าแหลนได้พี่น้องเอ้ยจนนายมองมา เป็นอย่างมันจ้ะ
เพิ่นสิเข้ามาช่วงเช้า ช่วงเที่ยงบ่ แล้วก็ช่วง
บ่
ช่วงบ่าย ช่วงค่ำ
เป็นไม่กี่ปลา
นี่เราเจ้าเนาะ
กูอยากอะไรแบบนี้
เขาได้อยู่ทำหนึ่ง
อันนี้ก็อยู่
บ่ได้กินแต่เฮิงล่ะ
จากโมงจังหวะมอสิมา
อืม
อาหารการกินก็บ่หลากหลายคือบ้านเรา คันซื้อกินก็มีแต่อาหารที่ แห้งแห้ง
อาหารแบบง่ายๆประมาณเป็นของหาเป็นของแห้ง พวกปิ้งย่าง
แห้งพวกปิ้งย่าง แล้วก็ตำแค่นั้น ประเภทแกงก็หากินยาก บ้านเรายังกินนั่นกินนี่กิน ป่นกินแจ่วกินแกงกินหยัง แกงหน่อไม้ยังบ่มีขายเลยอยู่เมือง แต่ว่าในตลาดก็สิมีอยู่ แต่ว่าอันนี้เราแบบว่า จากตรงนี้ไปตลาดน่ะมันก็ไกล
ไก่ชื่อน่าจะกันเนี่ย
เขาเจ้าขายด้านล่างหน้าโรงพยาบาล
ก็เจ้าขายสนามประเดชบ่แม่นสตอด มันเกิด
เราอยู่ชั้นสองพี่น้อง สิเป็นห้องกระจกประมาณนี้แหละ คล้ายๆคือตึกน่ะ
บ่แม่นตึกใบยกเด้อพี่น้อง ตึกสวยแขวงสวรรณเขตพี่น้อง
มีพัดลมมีแอร์ มีผ้าม่าน เฒ่าแม่เพิ่นเมื่อยนอนอยู่เตียงนอนเพิ่นก็ลงมานอนอยู่ข้างล่าง มานั่ง เคี้ยวหมากเพิ่นอยู่ข้างล่าง
เวลาหมอก็มาหมอตกใจว่าผู้ใดคนไข้วะ
มาเพิ่นอ้าว เห็นแต่เตียงเปล่าบัดลงมานอนโฮมกันอยู่ข้างล่าง ตึกนี้มีจักชั้น สี่ชั้นบ่
น้ำบอก
สามหรือสี่ขนาดมันคืออันนั้น เป็นตึกพิเศษ ข้าวกินก็ซื้อมาตั้งแต่เช้า จนว่าเย็น
ขอบใจพี่น้องทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกทุกๆกำลังใจเด้อ
ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่ติดตามกันแล้วก็ให้เป็นกำลังใจกันมาตลอดเนาะพี่น้อง รวยๆเฮงๆปังๆหวยใกล้สิออกแล้ว